ป๊าด สะออนประตูวังนะคะพี่น้อง อย่างงามเลยนะคะ ประตูวัง สมัยแต่ก่อนได้มาเท ได้มาเอาปูนเข้าไปเทในวังนี่แหละค่ะเนี่ย ตอนลูกคนแรกอยู่ในท้องพุ้น จนเฒ่าปานนี้แหละ เฮาก็สิได้มาเห็นอีกเนี่ย รถก็ติดติดนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งวันนั้นช่วงคนเลิกงาน นักเรียนก็โรงเรียนก็เลิกพอดี คนรับปริญญาก็รับแล้วพอดีจ้า มันก็เลยรถติดหลายค่ะมื้อเนี้ย เขตพระราชทาน ห้ามมีเสียงแตรรถนะคะเนี่ย แล้วก็ทางวันเวย์อีก เสียงแตรรถบ่ได้เลยค่ะ แม่นรถหยังก็ตาม